ครับหัวหน้า เครื่องตะกร้าล่ะครับแป๊บเดียว บอครับน้ำบ่ไหล นอนนอนนอนถามมาเอาน้ำเศร้าครับ เดี๋ยวโทรมาเนาะ ครับ ฮัลโหล โทรมาหยัง โอ้หันกินยังมันเลย กินซี่ไปฝากยาย ครับ หาปลาน้อยครับปลาใหญ่ได้แล้วบัดนี้หาปลาน้อย หาปลาเหลือง แม่ว่าหาไอ้ ปลาเหลืองไปทอดพ่อได้ใส่ไอ้ จังหันไป ไปวัด บรรยากาศ ลมดีดีวะนะ นะครับ โอ้ว่าหันเห็ดน้ำกับท่านครับบุมบัมบุมบัมบุมบัมเลย ครับว่าสิไล่สดได้เบิ่งที่แรกบ่ได้ไล่เนาะ อ่า เห็ดน้ำบ่ทันเลย ข้าวเดียวครับ ครึ่งตะกร้าได้ปลาใส่งามๆอย่างนี้ได้ปลาตัวใหญ่ๆนี่มีตัวงามๆอ่ะ บ่ อืม พอได้ไปให้แม่ไป อยู่ไปกินอืม สดๆเลยโอ้ยบึมบัมบึมบัมเห็นน้ำกับท่าน นะครับ ปลามันบางตัวก็ได้เอาไอ้ นะให้ไล่ให้ซื้อพี่ซื้อน้องได้เบิ่งน้ำนะ เดี๋ยวไปฝากแม่พ่อได้เอาไปอยู่ไปกินที่บ้านเขา บรรยากาศ น้องการอยู่ด้านหลัง อยู่น้องการ กินได้หรอก การอยู่ด้านหลังครับลูกชายอยู่ด้านหลัง
เรื่อยๆนะ
ฮะ
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆแต่
เอาเอาฟองออก เอาเหยื่อใหม่มานี่ว่ะ เหรอหรือเรียกเอาใหม่ ฮะ
แล่ใหม่
เหรอ ครับน้องการอยู่ก็ด้านหลังคนเดียว
ร้อน
ใส่สวยๆ ฮัลโหลเท้า นอนสอดแจ้งเท้านอนสอดแจ้งบ่แม่นอยู่สอดแจ้งนอนสอดแจ้งเลยแล้ว <laughs> นอนเลยมันบ่มี อ่านอนสอดแจ้ง อืม หาปลาไปกิน บ่ บ่ได้กิน ลูกชายเจ้ากำลังตกอยู่ บรรยากาศ นี่แหละการใช้ชีวิตในเรือ อืมหม้อหุงต้ม เครื่องครัว ห้องน้ำอืม อืม เรียบร้อย กับบ้านหลังหนึ่งละเฒ่าเอ้ย นะความสุขเล็กๆน้อยๆเท่ากับบ้านหลังหนึ่งแหละ เป็นทั้งที่นอนเป็นทั้ง อ่านาเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโอ้สารพัดประโยชน์ อืม อืม กินบ่กินบ่ โอ้ว่างั้นเห็ดน้ำกับท่านครับ แม่มันมันบางโตหรอบ่ได้บักหลายหรอ เปลี่ยนบรรยากาศได้จากโบกแม่เซียว <laughs> อี เว้าหยังปานนี่เรา หาเว้าล่ะเจ้า หยังโบกโบกหยังโบกบักบายโบกบักม่วงบ่ มันแม่นหน้าบักม่วงนี่หน้านี่ มาสร้างว่าแท้ <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวโทรหาเด้อ บอกครับพอเสี่ยวแล้วมาเช้านี่ เดี๋ยวหาแน่แซ่บๆไปฝาก บรรยากาศ คันอยู่พี่ ท่านลงน้ำเพลินอยู่ ว่างันเห็ดน้ำกับว่าท่าน แก้วแก้วมีตัวยังไง ซ้ำฝ่ามือฝ่ามือเลย เบิ่งบรรยากาศ อืมบรรยากาศดีหลายเถ่าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อยากออกเรือมานำเด้อ มาเด้อพี่น้องสุดผู้สุดคนนะครับมาหาปลาไปกินเมื่อบ้านเฮา เอฟซีทางบ้านเฮาถ่ายจะข้าวเด้อ ไปฮอดก็ฮอด อ่าเหลืออะไรจังได้กิน <laughs> อ่า เมียไปยามแม่ นะครับบรรยากาศ ทะเลก็ยังสิแหละนะ อืมโอ้ลูกชายอยู่ข้างหลัง ลูกชายอยู่ข้างหลังคุณเฒ่าเอ้ย เสียดายว่างตะวันหยุดโอ้ยมาทีหลังวะนะมามามา อย่าจะไปคืนยากขันอยากมามาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจะพาไป ซ้ำสิกินเนี่ยบืดปลา มาโลดมาโลด พอได้มวนพอได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำ นะ สดๆกันไปเลยตกกันสดๆไปเลย อืมไม่ได้โม้ <laughs> ปลาครับเข่าครับ อืมไม่ได้โม้ สวัสดีครับเฮียโก้ขอบคุณครับ อ่า เช่นกันครับมันหมานครับ เช้านี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ มันหมานครับผม กิจการรุ่งเรืองครับ โอ้ยวันละสิบคันรถสิบคันรถ เห็นงานอ่ะโอ้ยคันเอาแต่มือว่างครับมือว่างมือไรว่างโทรมาเลย อ๋อยังเลยโอ้ยเดี๋ยวป่านนี้เขายังไม่ได้กินข้าวเนี่ยก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็คงจะออกมาหาแหละ วันละหมดโกดังหมดโกดังก็โอ้ยเละเละเละ ครับผม มีโอกาสเดี๋ยวมาเที่ยวเด้อเนี่ยก็คิดถึงเหมือนเดิมครับนะ อ่าไม่ได้มาก็ดูคลิปก็ดีครับนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> อ่าเป็นเท่าแก่ใหญ่แล้วหาหาเวลาว่างคงจะยากนะเฮียโก้ อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าว่างๆมาไม่ได้เดี๋ยวแวะไปเอาไปฝาก อ่า ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ครับ ขายไม้ก่อนครับตกปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ อืม เต็มห้องอายะเต็มห้องอายะ อืม นะครับ ขังไว้อยู่ ครับพอได้กินครับนะแป๊บเดียวเองมาแป๊บเดียวเอง อืม นะครับ อย่าพอกันอยู่บ้านเด้อเถ่าเด้อ ไปหอดได้โทรหา ไปหอดบ้านบุระจังยีโทรหา เดี๋ยวสิเข้ามาเล่นน้ำ ถ้าว่าง สิพยายามเฮ็ดตัวให้ว่างเด้อ เข้ามาเล่นน้ำอยากเห็น อยากเห็นหน้าคิดฮอด ถอฮ้อนเพิ่มก็ยาก เอา ครับสำหรับไลฟ์สดกับพ่อสำนึกก็เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวหาปลาไปฝากแม่จะเข้ากัน ครับขอบคุณหลายๆรอเบิ่งในคลิปครับนะ โอเคครับสวัสดีครับ